พูดถึงเวทนี้ผมก็ปะทะมาพอสมควรแล้วครับคิดว่ารุ่นรุ่นนี้ แล้วก็กติกามวยไทยผมคิดว่า ผมก็ไม่เป็นรองใครแน่นอนครับ พี่บอลเขาเป็นเบอร์ต้นๆของโลกเลยก็ได้ครับเพราะว่าพี่เขาต่อยระดับ ชนะตัวระดับโลกมาหมดแล้วอะถ้าผมชนะพี่เขาอะผมก็คิดว่า ผมน่าจะขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งอะ
จุดที่ได้เปรียบของผมหลักๆใน ในเกมนี้อาจจะเป็นเรื่องประสบการณ์ ในการผ่านคู่ชกที่แบบโชกโชนอย่าง ตัวต้นๆของของไม่ว่าจะเป็นคิกบ็อกซิ่งหรือมวยไทยมาในในประสบการณ์ของผมนะครับ ผมว่านี่น่าจะเป็นข้อได้เปรียบเดียวของผมที่ที่สามารถจะเอาชนะน้องได้นะครับ ถ้าให้ทายผลเลยผมมองว่าผมน่าจะมีโอกาสชนะคะแนนค่อนข้างสูง หรือถ้ามีโอกาสก็จะอาจจะ น็อกได้ในในยกใดยกหนึ่ง
ผมคิดว่าสนุกสนุกแน่นอน แล้วก็มีมีนับมีน็อกแน่นอน แล้วก็ คิดว่าผม ผมไม่แพ้แน่นอนผมว่าต้องเก็บชนะผมแพ้ไม่ได้อะ แพ้ไม่ได้นะพี่วันนี้ต้องซัดกันหน่อยวันนี้